สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้วรัฐบาลประยุทธ์ ผู้ถูกคุกคามจากรัฐขอให้สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ใช้กฎหมายแมกนิสกี คว่ำบาตรผู้ละเมิดสิทธิในไทย ที่สำนักงานคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยหรือ อี ยู กลุ่มผู้ถูกคุกคามจากอำนาจรัฐประกอบด้วย ณัฐธิดา มีวังปลา พยานหกศพวัดปทุม ภวัต หิรัญพล ผู้ถูกกล่าวหาคดี มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และจตุพรแซ่อึง ผู้ถูกกล่าวหาคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้เดินทาง ไปยื่นข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทั้งการบังคับใช้กฎหมายที่ละเมิดต่อหลักการสิทธิมนุษยชน อย่างประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก การข่มขู่คุกคามเยาวชน การจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พร้อมขอให้ทางสหภาพยุโรปบังคับใช้กฎหมายแมกนิสกี ต่อผู้ที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย โดยณัฐธิดาได้เปิดเผยว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อกดหัวประชาชน ซึ่งกฎหมายมาตรานี้ควรหยุดบังคับใช้ได้แล้ว นอกจากนี้ตลอดระยะเวลา สิบ ปี มีประชาชนหลายคนถูกกระทำจากรัฐ โดยที่ยังไม่เคยได้รับความเป็นธรรมแต่อย่างใด ณัฐธิดาระบุว่าในส่วนของเธอนั้นได้ยื่นหลักฐานการถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ทหาร การถูกตั้งข้อกล่าวหาคดี มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง การถูกควบคุมตัวในเรือนจำ ระหว่างการพิจารณาคดี จนถึงคำพิพากษายกฟ้องในกรณีดังกล่าวด้วย เพื่อหวังให้ทางสหภาพยุโรปได้รับรู้ว่าการใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้น ส่งผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนไทยอย่างไร ตัวแหวนเองถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำทั้ง สาม ปี หก เดือน ด้วยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพียง เพราะความสงสัยและใช้หลักฐานเพียงกระดาษหนึ่งแผ่นเท่านั้นในการจับกุม ซึ่งมีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่า ไม่มีหลักฐานดังกล่าวปรากฏอยู่ในโทรศัพท์มือถือของแหวน เพราะในการจับกุมมีการสร้างหลักฐานเท็จโดยทหารเนื่องจากมีการยึดโทรศัพท์มือถือขณะที่แหวนถูกจับกุม นอกจากนี้ระหว่างการจับกุมมีการกระทำละเมิดอนาจารตั้งแต่ถูกจับกุมขึ้นรถ และการกระทำเช่นนี้ไม่สมควรที่จะกระทำกับประชาชน ทหารควรจะมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ให้มากกว่านี้ การใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพียงเพื่อหวังปิดประชาชนไม่สมควรมีอยู่ ณัฐธิดากล่าว ด้านภวัตระบุว่าการยื่นหลักฐานครั้งนี้เป็นการยื่นข้อมูลเพิ่มจากกรณีที่นายเอกชัย หงส์กังวาน ได้เดินทางมายื่นเรื่องไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งในครั้งนั้นนายเอกชัยยืนยันว่าระเบียบ อี ยู ให้อำนาจประเทศสมาชิกสามารถอายัดทรัพย์สินของบุคคล หรือองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่อยู่ในประเทศสมาชิก อี ยู แม้ไทยจะไม่ใช่สมาชิก อี ยู แต่หากมีคนไทยกระทำการเข้าเงื่อนไข อี ยู ก็สามารถถูกอายัดทรัพย์ได้ ซึ่งรวมถึงบุคคลที่ถือสองสัญชาติที่หนึ่งในนั้นเป็นสัญชาติในประเทศสมาชิก อี ยู ด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เมื่อไร ยู เอ็น จะจัดการสักทีกับเผด็จการ พวกมันเลยได้ใจไม่กลัว เอาอย่างโจไบเดนไปเลย ยึดทรัพย์สินไปเลยและขีดเส้นตาย ไม่ให้เดินทางไปไหนกันได้ ใช้มาตรการให้เด็ดขาดเสียที เพราะการก่อม็อบมันมีกันทั่วโลกแต่ศาลตัดสินไม่เป็นธรรม ต่อพี่น้องประชาชน เพราะยุคนี้ข้าราชการเบ่งบารมีกันสุดๆเลยแต่ละคน ทำถูกต้องแล้วครับ เพราะเป็นการต่อต้านและประจานให้นานาชาติได้รับรู้ว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ใช้เพื่อปิดปากประชาชนที่ออกมาพูดความจริง ขอให้มีมาตรการเป็นรูปธรรมอย่างที่สหรัฐใช้กับเผด็จการทหารในพม่านะครับ คว่ำบาตรไทยยึดทรัพย์สินไปเลยครับท่าน พม่าโดนยังไงไทยก็จะโดนด้วยนะ ความชิบหายก็มาตกที่ประชาชน ความอดอยากกำลังจะเข้ามาในไม่ช้าแล้ว มันน่าจะสามารถฟ้องศาลต่างประเทศได้มั่งนะ จะได้เลิกลอยหน้าลอยตากันสักที จัดไปครับ พี่น้องประชาชน จัดเลยครับ ทั้งโลกควรเป็นประชาธิปไตยทั้งหมดได้แล้ว งานนี้ยุ่งแล้ว สหรัฐที่ปรึกษาความมั่นคงทำเนียบขาว ต่อสายตรงคุยเลขาสมช กังวล การจับกุมผู้ประท้วง ดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในไทย โดยนายเจค ซาลิแวน ที่ปรึกษาความมั่นคงทำเนียบขาวได้โทรศัพท์พูดคุยกับพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ โดยนายซาลิแวนได้ย้ำความมุ่งมั่นของสหรัฐ ต่อความเป็นประเทศพันธมิตรระหว่างสหรัฐ ไทยที่มีมายาวนาน โดยมุ่งมั่นสร้างสันติภาพและเสถียรภาพร่วมกัน แต่สหรัฐยังแสดงความกังวลต่อการจับกุมผู้ประท้วงชาวไทยทั้งสองครั้ง นอกจากนี้นายซาลิแวนยังถ่ายทอดความกังวลของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐที่มีต่อการทำรัฐประหารในเมียนมาเร็วๆนี้ มีรายงานด้วยว่าเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายซาลิแวนได้โทรศัพท์พูดคุยกับเอกอัครราชทูต สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในเมียนมา โดยสังเกตถึงความสำคัญในการสนับสนุนของอาเซียนที่มีต่อการฟื้นฟูประชาธิปไตยเมียนมา โดยเขาเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหารในการขยายความมีส่วนร่วมระหว่างสหรัฐอาเซียน นอกจากนี้ นายซาลิแวนกับทูตประเทศสมาชิกอาเซียนยังได้หารือถึงโอกาสเพิ่มความร่วมมือในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การจัดการกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งการส่งเสริมการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ การพัฒนาความมั่นคงทางทะเล และการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนที่อาเซียนเป็นศูนย์กลางอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้แสดงความกังวลถึงการจับกุมผู้ประท้วงในไทย รวมทั้งการตัดสินจำคุกเป็นเวลานาน ต่อผู้กระทำความผิดในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น นี่ยุคท่านประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้มีวุฒิภาวะและมีอุดมการณ์ประชาธิปไตยของจริง ไม่ใช่ทรัมป์ที่สันดานไม่ make sense นะไทยแลนด์ นานาอารยประเทศร่วมใจกันคว่ำบาตรเมื่อไหร่ ไทยแลนด์คงตกต่ำย่ำแย่กว่านี้แน่นอน สหรัฐอเมริกาส่งเสียงเตือนมาแล้วนะ ควรต่อสายกับคนที่อยู่สูงสุดมากกว่าอะครับ ถึงจะตรงประเด็นที่สุด ดูหน้าแล้วจะคุยกันรู้เรื่องหรอ เหมือนอยู่กันคนละภพภูมิ ทุกอย่างมีต้นทุนยิ่งใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เท่าไหร่ แรงสะท้อนจะพุ่งมายังสถาบันและรัฐบาลมากเท่านั้นนะ ประเทศไทยเรามีรัฐบาลชั่วๆ นำโดยผู้นำทหารชั่วๆ อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ บ้านเมืองมีแต่ความแตกแยก ไม่มีวันเจริญขึ้นหรอกนะ ตู่มันด้านจะตาย ด่ามันทุกวันยังทำเป็นเป่าปี่ใส่หูควายอยู่เลย กฎหมายลิดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์ขัดกับสนธิสัญญาและข้อตกลงที่ทำไว้กับ ยู เอ็น มันชัดเจนอยู่แล้วนะ จนคณะมนตรีสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ออกมากล่าว การกระทำเช่นนี้ต้องไม่มีในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย สมช.ไทยก็ต้องตอบเขาไปตามตรง กลัวหรือเปล่าล่ะงานนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนและประชาไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ